เจอคนรวยเห็นคนรวยแล้วรู้สึกไม่ชอบเขาเราควรทำยังไงดี เอออ่ะ ครูได้นอนไม่หลับแล้วก็มันคิดคอนเทนต์ออกตอนนี้นะ ให้สองข้อให้สองมุม ข้อหนึ่งก็คือ ถ้าคนนั้นเขารวยด้วยมรดก คุณจงไปสังเกตชีวิตเขาว่าเขามีปัญหาอะไร แล้ว ปัญหานั้นเราช่วยแก้ได้ไหม ถ้าเราแก้ได้เราก็ได้เงินจากเขา นะคนรวยซื้อง่ายเพราะเขามีเงินเยอะดังนั้นจงไปตอบโจทย์เขาให้ได้ ไปช่วยแก้ปัญหาอะไรบางอย่างในชีวิตของเขาให้ได้ และข้อ 2 มุมที่ 2 ก็คือ คนที่รวยด้วยความสามารถของตัวเอง ถ้าเขารวยด้วยความสามารถของตัวเอง จงไปเรียนรู้วิธีรวยจากเขา จงไปดูว่าเขาคิดยังไงวางใจยังไงและลงมือทำอะไรเขาถึงรวย แล้วเขาทำไมถึงมีวันนี้ให้ไปเรียนรู้ตรงนั้น เพราะคุณก็สามารถเรียนรู้ได้และกลายเป็นคนที่มั่งคั่ง